วันนี้มีรถเข้ามาใหม่นะครับ บอกเลยว่าหล่อมาก น่าขับน่าใช้มากๆสำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่กำลังตามหารถกระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดา โอ้โห หล่อนะ ราคา สองแสนหน่อยๆ ผ่อนสบายสบาย ห้าพัน ผ่อนพอๆกับรถเก๋ง นะครับ นี่หล่อไหม ลงล้ออย่างหล่อ นะ มีหลังคา Carry Boy สวยๆด้วย อ่ะ ใครที่กำลังตามหาอยู่ลองดูครับ คันนี้เป็น Mitsubishi Triton สองจุดห้า Plus Double Cab เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเอ็ด ยางรอ เนี่ย ผมว่ามิตซูเขาก็มา มา มาหล่อนะ เนี่ย แล้วแต่คนชอบนะ แต่ผมก็ มองว่าหล่อสไตล์ของมิตซูอะ เนี่ย หน้าเขาหล่อดีนะ แล้วก็ลงล้อได้สวยนะครับ เข้ากันกับตัวรถ บึกบึนนะ ที่สำคัญคือมันคุ้มค่าตรงราคานี่แหละนะ ถ้าเป็นค่ายอื่น <laughs> โอ้โห พี่เอ้ย ไม่อยู่อ่ะ ราคานี้ไม่อยู่อ่ะนะ แล้วเป็นสี่ประตูยกสูงด้วยนะครับ อ่ะ ราคาเท่าไหร่ ราคา สองแสน สามหมื่นสี่พัน บาท สองแสนสามหมื่นสี่พัน บาท เครดิตดีก็ฟรีดาวน์กันไปเลย ตกค่างวดเท่าไหร่ ตกค่างวดอยู่ที่ ห้าพัน เองพี่ ห้าพันหนึ่งร้อย สามสิบหก บาท ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบหก บาทครับผมกับสี่ประตูยกสูงสวยๆ สีดำ ดุๆนะ หล่อๆ เข้มๆ ลงล้อนี่อย่างแจ่มอย่างเท่นะ บอกเลยว่ารถพร้อมขับพร้อมใช้ เครื่องยนต์เดิมๆ ช่วงล่าง ข้อมูลบอกมาว่าดีมากซะด้วย นะ ผมบอกเลย แค่เดินหน้ามานิดเดียวเนี่ย เบรกดี คลัตช์ดีนะ นุ่มนะครับ ไม่แข็งเลยนะ เนี่ย หล่อไหม รถสวยจัดนะครับ เดิมๆเลย เนี่ย ใครที่กำลังตามหาสี่ประตูนะครับ ไว้กลับบ้านปีใหม่สงกรานต์นี้ก็เหมาะ ไว้เที่ยวก็ดี นะ ใช้งานก็ perfect นะครับ เพราะมีหลังคา Carry Boy นะ ขนของได้ เนี่ย อ่ะ มาดูล้อกันก่อน เป็นรถประวัติดีครับ ไม่เคยชน นี่ ล้ออย่างสวย หล่อมาก ขนาดยาง สองศูนย์ เฮ้ย ไม่ใช่ สองศูนย์ สองหกห้า ไป สองศูนย์ห้าซะ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ผมพูดเหมือนกันไหม เอาใหม่นะสองหกห้าหกสิบ เออ อาร์ สิบแปด ถูกแล้วนะที่ดูล้อ สวยไหม ยางใหม่ครับผม นี่ คิ้วซุ้มล้อก็สีเมทัลลิกตัดกันนะไม่งั้นดำหมดนะครับ อ่าตัดกันหล่อๆพร้อมบันไดข้างสวยๆนะ แล้วก็นี่กระจกมองข้างเป็นโครเมียม ติดฟิล์มกันสาดที่เปิดประตูก็เป็นโครเมียมสีดำเงาสะท้อนสวยๆนะ เห็นไหมหลังคาไฟเบอร์แคลิบอย โคมไฟใสแจ๋ว ไฟตัดหมอกก็ใสปิ๊ง นะส่วนใหญ่ไฟตัดหมอกก็จะขุ่นมัว นะป้ายหนึ่งสามสามเก้า นี่ เหมาะขนาดนะต้องบอกว่าเหมาะขนาดเดินทางไกลนี่ perfect มากนะครับ เออลงล้อสวยดีนะเข้ากันมากนะครับผมชอบ นี่ยางรอ เนี่ยรูปลักษณ์ดีไซน์เขาก็หล่อแบบมิตซูอะนะแล้วแต่ชอบนะบางคนก็ชอบรีโววีโก้นะบางคนก็ชอบอีซูซุ นะ สไตล์ใครสไตล์มัน นี่แต่ผมว่ามองว่าล้อเนี่ยเข้ากันดีมาก ล้อสวย พร้อมยางใหม่ หลังคาไฟเบอร์นะแคลรี่บอยโอ้มีราวหลังคาให้ด้วยไปใส่ rack นี่จบข่าวนะเท่เลยนะขนของไม่พอขนขึ้นข้างบนน่ะ นะ ถ้าเดินทางต่างจังหวัดจะเห็นเยอะมากแต่ก่อนนะ ติด rack ยางรอนะสปอยเลอร์ด้านหลัง สวยๆนะพร้อมไฟเบรก นี่ โคมไฟท้ายก็ใสแจ๋วนะครับไม่แตกไม่มีรอย บอกเลยว่าสวยจัดๆรีบนะครับถ้าใครสนใจนะ รีบนิดนึงละกันพลาดแล้วพลาดเลยนะ ถ้าใครที่ดูมาไม่มีกระบะเข้าเลยนะครับพอเข้ามาก็รถสวยเลย นะมีกันชนท้ายนะครับแล้วก็ยางอะไหล่ สวยยันใต้ท้องรถอะไม่อยากจะโม้ <laughs> อันนี้คือโม้ <laughs> นะ อ่ะดูเอา นะถ้าดูแล้วนะครับถ้าดูแล้ว ยังไม่ชัดนะครับนัดเข้ามาดูรถทดลองขับได้ครับร้านอยู่ลำลูกกาคลองหนึ่งนะฮะ นี่ สองจุดห้า ดี ไอ ดี Common Rail นะครับ โคมไฟก็ใสปิ๊งดีนะ แล้วก็ Triton Plus นะนี่ติดฟิล์มสวยๆนะครับ เออ น้องมันขาดแหลกอะนิดเดียวนะครับ ใครซื้อไปนะ เอาไปติดแหลก นะแหลกหลังคาเขาเรียกเขาเรียกแหลกหลังคาใช่ไหม ไว้ขนของอะนะเท่เลย แต่นี้ก็หล่อแล้วอะแค่ใส่ Carry Boy นี้ก็หล่อแล้ว นะ คือขนของได้อะนะพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยตอบโจทย์นะขนของก็ดีนะ ไม่เปียกฝนอะไรเงี้ย นี่ตอนนี้ฝนตกวันเว้นวันอะไรเงี้ยครับ นี่พี่ดูตัวล้อ ยางล้อ ล้ออย่างสวย ได้ขอบสิบแปดอะกำลังดีเลย ยางโอตานิยางใหม่ อย่างที่บอกไปนะครับ ขนาดยาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ เนี่ยพร้อมบันไดข้างสวยๆเลยเนี่ย สีสวยด้วย ไปดูห้องเครื่องกันนะ ติดฟิล์มกำลังดีกันสาดครบ แผ่นกันความร้อนไม่ขาดไม่ลุ่ยไม่เยินนะครับ สภาพดีสภาพสมบูรณ์ แล้วก็หัวน็อต รถประวัติดีครับ ไม่เคยชนนะเจ้าของเดิมดูแลดี นะฮะนี่ อ่ะโอเคเนาะนี่ ถ้าเห็นไม่ชัดก็นัดเข้ามาดูรถได้ครับ โทรมาได้เลย มีบริการส่งนะ ดูแล้วโอเคนะครับ โอนเงินปุ๊บเนี่ยไปโอนเล่มให้ทันทีนะที่นี่นะ นี่มาดูเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ สองจุดห้า ดี ไอ ดี Common Rail นะครับ สภาพสวยนะครับ สมบูรณ์ สะอาด มีระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ นี่ โอเคไหม นะ สมบูรณ์มากนะครับ เครื่องยนต์นะ ช่วงล่างนะครับ ข้อมูลอย่างที่ผมบอกนะ บอกเลยว่าดีมาก เจ้าของเดิมดูแลดีมาก เจ้าของเดิมแทบไม่ค่อยได้ขับนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ นี่ เนี่ย สมบูรณ์มากนะครับ สะอาดสะอ้านสวยงามพี่เอ้ย มาดูมาทดลองขับได้นะครับ ดีไม่ดียังไง อ่า ไม่ต้องเชื่อผมนะครับ มาดู นะ มาทดลองขับนะครับ กับตัวเอง ให้เรื่อง confirm ไม่ผิดหวังแน่นอน แฮ่ให้เรื่องมาอีกแล้ว <laughs> นี่เห็นไหม คันยางใหญ่ ในราคาย่อมเยา นะ ถ้าเป็นค่ายอื่นผมว่าไม่ไม่ไม่อยู่อ่ะสองแสนอะ <laughs> นะ ถ้าค่ายพี่โตค่าย พี่อีอย่างเงี้ย โอ้โห ผมไม่ไม่ไม่น่าอยู่นะ ราคานี้ แต่คันนี้คือ Mitsubishi Triton นะ นี่พี่ดู แผงประตูอย่างสวย ไฟส่องสว่างติดหมด ช่องใส่เอกสารนะ ใส่ขวดน้ำได้นะครับ พี่ดู สะอาดสะอ้าน ตัวใหม่เขาก็ เดี๋ยวนี้นู่นๆเห็นไหม คนก็ใช้เยอะเหมือนกันนะ บอกเลยนะ เมตซูอะนะครับ นี่สมบูรณ์ดีนะครับ อ่า คุ้มค่า โอ้โห เบาะ เบาะอย่างสวยอะพี่ดู เบาะหนังสีดำสวยๆเลย สภาพดีมาก เดินด้ายแดงปูด้วยพรมกระดุมอย่างดีพี่ดู โอเคไหม นี่ สวยๆนะ สะอาดสะอ้านพี่ดู เก๊ะ ไม่มีริ้วรอยอะไรเลยพี่ดูคอนโซล ช่องแอร์เนี่ยพี่ดู เย็นจนไอจะขึ้นแล้วเนี่ย เนี่ย นะ ไอจะขึ้นแล้วนะครับ มีถาดใส่ของเนี่ยพี่ดูคอนโซลจอนะครับจอเดิมๆนะก็อาจจะไปติดใหม่ก็ได้นะอันนี้คือจอเดิมนะ เนี่ยจอใหม่ก็จะสวยยิ่งขึ้นไปใส่จอ Android Android อะไรเงี้ยก็จะ สวยมากขึ้นนี่จอติดมากับตัวรถเลยนะสมุดรับบริการและคู่มือการใช้รถก็ยังมีอยู่นะเล่มอย่างใหม่นะครับอย่างใหญ่เลยพี่ดู อ่ะไม่สกปรกด้วยเนี่ย ยังสวยอยู่เลย ผมถ่ายดูก่อนพอดีเปิดประตูแล้วมันเห็นนะมันเห็นชัด นะครับมันสะอาดมันสวยนะครับพี่ดู รถกระบะนะ อ่าส่วนใหญ่กระบะจะโทรมนะ แต่เนี้ยดูพี่ดูสวยยันหลังคา โมได้โมอีก <laughs> เออเห็นไหมสวยไหมสะอาดไหม กระจกเดิมๆนะครับนี่แผงประตูโอ้โห นี่พี่ดู ยังสวยอยู่เลยนะผมว่าผมมองว่าประตูด้านหลังเขาสูงดีนะพี่ดู อันนี้มันท่วมอกเลยอะนะ เนี่ยโอเคไหม ลื่นนะครับไม่อืดด้วยอันนี้คือลงสุดแล้วนะ นี่ลื่นปื๊ด โอเคเนาะแล้วก็เบาะแถวสองนะครับ นี่ใครที่มีรถเก๋งนะครับอยากได้รถกระบะนะครับก็มา turn ได้นะครับ ใครมีแคปเตี้ยอยากได้ตัวสูง ใครมีเกียร์ออโต้อยากได้ธรรมดานะครับมา turn ได้นะ พี่ดูสะอาดสะอ้านเบาะสวยมากนะครับ ปูด้วยพรมกระดุมพรมตัวนี้มันทำให้ตัดกับสีดำนะครับทำให้รถดูสว่างนะครับ อ่าไม่งั้นก็จะมืดจนเกินไปนะครับนี่ด้านหลังก็สวยดีนะอย่างที่ผมบอกไปเนาะหลังคาสะอาดนะครับนี่ กระบะนะครับด้านท้ายก็มี liner นะสะอาด นี่ มันเงาวับนะครับ นี่ ไม่มี ร่องรอยนะขีดข่วนไม่สกปรกไม่ โทรมนะครับดูคือดูดีอะ เนี่ย เพียงแต่ว่าแสงมันน้อยอะไม่รู้พี่จะเห็นหรือเปล่านะเนี่ยมันเงาสวยเลย นะ กระบะ liner เขาว่าเนี่ย มาดูเหอะนะ <laughs> แต่หลังไอ้ตรงตรงนั้นอะนะครับ แอร์เหมือนจะยังไม่ได้ต่อนะครับอันนี้ก็อาจจะไป ต่อเติมเพิ่มก็ได้นะครับมันมีอยู่นะครับแต่รู้สึกว่า เอ่อไม่รู้มันเปิดยังไงนะหรือว่าอาจจะยังไม่ต่อก็ไม่แน่ใจนะเพราะผมเปิดยังไม่ไม่ออกนะไม่รู้ว่าต้องกดสวิตช์อะไรยังไงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูกันอีกทีเนาะ หรือพี่จะไปต่อเพิ่มเติมก็ได้นะครับถ้ายังไม่ได้ต่อนะมันใช้งานได้นะ อ่าเนี่ย ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เอ่อมันต้องเปิดอะไรยังไงเนาะหรือว่าต้องไป service นะครับ เผื่อนะครับอยากนั่งหลังนะใส่เบาะ ญี่ปุ่นนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไปเพิ่มเติมได้เขาเรียกเบาะญี่ปุ่นไหม ใช่ไหม เนี่ยพี่พี่ดู นะมีแคร์บอยไฟเบอร์อย่างดีนะครับโช้คค้ำแข็งแรงนะเนี่ย เนี่ย เนี่ยยังสวยอยู่เลยเนี่ยพี่ดู เนียนกิ๊บ โอเค ตามนี้นะครับไม่อยากโม้เยอะ <laughs> เผื่อขนของเผื่อใครอยากมานั่งนะเพิ่มเติมอะไรเงี้ยนะครับไปกันหลายคนก็เหมาะนะ ถ้าเป็นบ้านผมอะปูเสื่อนอนด้านหลังแล้วนะครับเดินทางไกลนี่สบายหลับไปเลย นะ <laughs> เนี่ยด้านนี้แสงมันย้อนเข้ามาเนาะพี่เห็นไหม ไม่เห็นไม่เป็นไรนะครับนัดมาดูรถจริงได้นะฮะนี่ไฟส่องสว่างติดหมด มีช่องใส่ขวดน้ำนะครับ แผงประตูสะอาดนะครับสวยดี บอกเลยว่าสวยจัดด้วยนะครับ เนี่ยโอเคไหม นี่ นี่ มีบันไดข้างขึ้นลงง่ายแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ เนี่ยหนังเขาดีมากนะครับตัวเบาะ เดินด้ายแดงนะครับเบาะสวยสุดๆสภาพดีสุดๆแอร์เย็นทั่วถึงก่อนขึ้นไปให้ดูแผงประตูฝั่งคนขับ ย้อนแสงนิดนึงนะครับนี่ สะอาดสะอ้านมีช่องใส่ขวดน้ำนะครับ ออโต้ฝั่งคนขับ กุญแจรีโมทนะครับผมไม่แน่ใจไอ้สวิตช์ตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยมันคืออะไรไม่รู้นะเนี่ย ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีไม่รู้เป็นสวิตช์แอร์หรืออะไรยังไงหรือเปล่านะครับผมยังเปิดไม่เป็น นะเอาง่ายๆนะครับ <laughs> ผม <laughs> พอดีพี่แบงค์ไม่อยู่นะครับ นี่ ปูพรมอย่างดีนะสะอาดนะเบาะสวยนะครับน่านั่ง นี่ที่สำคัญคือมันราคาเบาเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาสี่ประตูสองแสนกว่าบาทอ่ะ เออ นานๆจะมาทีนะนี่เดี๋ยวเอาขึ้นก่อนเดี๋ยวเปิดวิทยุมันจะได้ชัดนะครับมีเสาอากาศนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อ กลับเข้ามาด้านในนะครับอันดับแรกเลยพวงมาลัยก็ยังสวยอยู่นะครับ สวยยังไงก็สวยอย่างนั้นเลยนะนี่ มีแอร์แบ็กให้ครบนะ ตัดกันกับสีเมทัลลิกนะครับนี่ มันมืดหน่อยนะแสงข้างนอกเนี่ยไม่มีเลยนะครับข้างในก็อาจจะมืดนิดนึงนะ ถ้าเห็นไม่ชัดก็อย่างที่ผมบอกนะนัดมาดูรถได้ มาทดลองขับได้นะฮะ ก้านไฟนะครับนี่ไฟหรี่ นะ ไฟใหญ่ไฟสูง โอเค แล้วก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา สมบูรณ์นะครับแล้วก็ไฟพาหมาก นี่ สียังไม่ถลอกเลยเนี่ยพี่ดู รอบเครื่องยนต์นิ่งๆนะครับสภาพเดิมๆสมบูรณ์สุดๆเครื่องดีเซลไมล์น้อยนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันสามร้อยสิบเอ็ด กิโล นะครับตามนี้เลย แล้วก็ น้ำมันจะหมดเดี๋ยวเติมให้นะโปรโมชั่นนะครับ ขอดูหน่อยมีอะไรอีกไหม มีทิปเนาะทิป A ทิป B แค่นั้นนะครับจบแล้วก็ขออนุญาตลองเหยียบนิดนึงเครื่อง สองพันห้าร้อย เดินทางชิวๆผมบอกเลยไปต่างจังหวัดต่างจังหวัดอะไรเงี้ย เกียร์ธรรมดาก็ขับสนุกนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างขออนุญาตลองปรับ เข้าหาตัวลงล่าง กลางออก นี่ คันใหญ่นะครับไฟกระพริบเลย ออโต้ฝั่งคนขับ นู่น เอ่อขออนุญาต ออโต้สมบูรณ์ดีนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้าย กลางออก นี่ลง เข้า ขึ้น จอตรงกลางก็อย่างที่บอกจอเดิมๆนะครับเล่นได้สมบูรณ์นะเป็นจอทัชสกรีนด้วย นะเพิ่มเสียง นี่
แต่น้องจากไปทิ้งกลิ่นติด
อ่าพี่เขาฟังเพลงเย็นๆนะครับ <laughs> โอเคไหม นี่เปลี่ยนนะ อันนี้เป็น ซี ดี นะครับ อ่าถ้ามี ซี ดี ก็มาใส่ได้นะใส่ด้านล่างตรงนี้นะ เจ วี ซี นะจอเดิมๆนะครับ จอเดิมๆนะครับจอติดกับตัวรถนะครับ นี่อาจจะไปเปลี่ยนเพิ่มจอก็จะ แจ่มมากขึ้นนะนี่จอเดิมนะต้องบอกก่อน เนี่ยมันเป็นอะไรไม่รู้นะอย่างเงี้ยแต่มันดูได้ไหมดูได้นะใช้งานได้ไหมใช้งานได้นะครับ สมบูรณ์ดีนะฮะ เดี๋ยวลองฟังวิทยุขออนุญาตนะ อันนี้อันนี้เป็นซีดีนะโอ้โหแมงป่องนี่แมงป่องนะ <laughs> แต่ก่อนใครดูหนังนี่ต้องนี่เลย นะแมงปงแมงป่องอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะ รู้กัน <laughs> โอ้โห นี่เห็นไหม สมบูรณ์นะครับเครื่องเสียงอะไรก็ดีนะ แอร์เย็นเจี๊ยบ อ่าขออนุญาตเปลี่ยน
ไม่มีจ่ายหรอกฉันหย่ากับผัวไปแล้ว
อืม
ผัวแต่ฉันไม่มีฉันเป็นเจ้าของบริษัทรถทัวร์แต่เพียงผู้เดียว
อืม โหนกระแส <laughs> ชอบดูไหมโหนกระแส
กฎหมายและยกระดับความมั่นคง
<laughs> เนี่ยชัดนะ แต่ยังไม่เจอเพลงน่าจะเที่ยงแล้วอะ
ของโดยเฉพาะอย่างยิ่งคน
เนี่ย เนี่ยชัดแต่ไม่มีเพลงตอนเนี้ย เออเนี่ย
สภา สิบสาม กันยาย
เนี่ยชัดดีครับ
นเรื่อง
โอ้เที่ยงพี่มีแต่ข่าว เนี่ยแป้นเลยเสียงแป้นเลย เออนี่เพลง พอปิดติดลิขสิทธิ์ละ <laughs> อันนี้คือแอร์นะแอร์มือหมุนง่ายๆลงพื้นลงพื้นอย่างเดียว อันนี้ลงพื้นด้วยข้างบนด้วยคนละครึ่ง เบอร์สามเสียงลมเข้าไหมเอ่ย นะเข้าขออภัยนะ เนี่ยจอมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับนิดนึงนะครับอันนี้คือมาเดิมๆมาแบบตัวรถนะ ก็เดี๋ยวนี้จอ สามสี่พัน นะสั่งติดให้ก็ได้นะครับ อ่าสามสี่พันเดี๋ยว ให้พี่แอนพี่แบงค์เขาช่วยดูให้นะครับ เขามีดีลอยู่นะครับ อยากให้ติดให้ใหม่ก็ได้นะ แจ้งได้นะครับ ประมาณนั้นอ่ะ ประมาณ สามพันห้าร้อย สามพันเจ็ดร้อย ประมาณเนี้ย เริ่มต้นนะ ประมาณนั้น ถ้าจำไม่ผิดนะ ด้านล่าง <laughs> ที่จุดบุหรี่ มีอยู่นะครับ นี่ แล้วก็เป็นช่องใส่ของนะ มืดมืดหน่อย หนังนะครับ หนังคันเกียร์ โอ้โห ไม่แตกเลย หนังยังดีอยู่เลยอ่ะ เนี่ยพี่ดูดิ โอ้โห ยังสวยอ่ะ เนี่ย ดีมากนะครับ เกียร์ ธรรมดา ห้า สปีดนะครับ ก็สับกันมันเลยแหละ เกียร์ธรรมดาเนี่ย ผมว่าดีอย่างนะ เวลาเดินทางเนี่ย ไม่ง่วงนะ ใส่เกียร์สนุก นะ จำได้ feel วันนั้นนะผมไปเขมราชอุบล ผมเขมราชอุบลใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะ ขับมาด้า มาด้า มาด้า บี ที ห้าสิบ ของพี่เขากลับอ่ะ โอ้โห ขับมันมาก เกียร์ธรรมดา นะ แล้วใส่ล้อขอบอะไรมาไม่รู้ว่าล้อขอบยี่สิบมั้ง ถ้าจำไม่ผิดหรือขอบสิบแปดอะขอบใหญ่อะขับสนุกเชียวแต่เสียอย่างเดียวหน้าฝน <laughs> เหยียบปื๊ดปื๊ดปื๊ดอะพุ่งจัดนะครับ รถกระบะเนี่ย นี่ มีช่องใส่ วางขวดน้ำ เอ้ย วางแก้วน้ำนะครับ สองช่องนะ มีช่องใส่ของเล็กน้อยๆนะครับ นี่ เบรกมือ นะ โอเคไหม นี่ ช่องใส่ของนะครับ มีสองช่อง นี่ โอเคเนาะ เนี่ยสมบูรณ์ดีครับ เนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูกุญแจ ด้านบนนะครับ ก็ไฟส่องสว่างนะครับ ติดหมดนะ สามดวง นี่ นี่ แล้วก็มีใส่แว่นตานะครับ นี่ สมบูรณ์ดีนะ นี่ นี่ มีบังแดดกระจกสองหน้านะครับ นี่ไม่แตกไม่หักนะ ส่วนใหญ่ไม่เหลือ ถ้าหักเขาก็แกะออกเลย ส่วนใหญ่นะ ถ้ามันไม่มีตัวเนี้ยเขาก็แกะเปลือยเลย นะ เพราะใส่อีกเดี๋ยวก็แตกอีกนะ ฝั่งนี้ไม่มี เป็นบังแดดเปล่าๆนะ โอเค ตามนี้แล้วก็กุญแจ ขออนุญาตดับเครื่อง กุญแจรีโมทนะครับ อืม ด้านล่างคืออะไรกุญแจอะไร กุญแจล็อกเทคเหรอ เดี๋ยวขอดูหน่อย แป๊บนึง อ๋อ กุญแจแคลิบอย โทษที อันนี้น่าเป็นกุญแจแคลิบอยนะครับ เนี่ย อ่า กุญแจแคลิบอย ผมนึกว่ากุญแจล็อกเทค นี่กุญแจรีโมทก็สวยดีนะ นึกถึงกุญแจปาเจโร่เลย เหมือนกันเป๊ะ นี่ อันเดียวกัน แล้วก็ สตาร์ท อย่าเบรก หนึ่ง สอง เราต้องงมเกียร์ก่อนนะ อ่า เกียร์ธรรมดา ส่วนใหญ่ก็อย่างนี้ก่อนนะ <laughs> ถ้า ถ้า ถ้าไม่ ไม่เกียร์ว่างรับรองพุ่งนะครับ หรือไม่ก็เหยียบคลัตช์สตาร์ท หนึ่ง สอง สาม ติดแล้ว เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับ เครื่องยนต์ นะ ช่วงล่างดีมากนะ เนี่ย โอ้โห เข้ามาดูมาทดลองขับได้ครับ นะ รับรองถูกใจแน่นอน ไอเรื่อง confirm ที่สำคัญมันราคาเนี่ยนะครับ สองแสนกว่าบาท ได้สี่ประตูยกสูงอย่างสวยนะครับ พร้อมหลังคา Carry Boy คันนี้เป็น Mitsubishi Triton สองจุดห้า Plus Double Cab นะ สี่ประตู เกียร์ธรรมดา ตัวยกสูงนะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด ในราคา สองแสนสามหมื่นสี่พัน บาท สองแสนสามหมื่นสี่พัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ครับ จะได้เต็ม ตกค่างวดอยู่ ห้าพัน นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบหก บาท ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบหก บาท ผ่อนพอๆกับรถเก๋งอะ ผ่อนพอๆกับซิตี้ <laughs> จะได้กระบะสี่ประตูนะครับ เดินทางไกลนี่อย่างชิลนะครับ นะ เครื่องดีเซลสบายๆเลยนะครับ ตามนี้นะครับ หก ปีนะครับ เจ็ดสิบสอง งวด หรือจะซื้อเงินสดก็รับรถพร้อมเล่มได้เลย อ่ะ เดี๋ยวให้ดูอีกครั้งหนึ่ง พี่ดู นี่ สวยไหม นี่ แอร์เย็นครับ นี่ เนี่ย โอเคนะครับ สมบูรณ์ดีเนี่ย คอนโซลก็สวยดีนะ ตามนี้ได้เลยครับ รับเธอรถคันเก่าเนาะ ใครสนใจนะครับ รบกวนโทร ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด กริดนะครับ นัดเข้ามาดูรถทดลองขับได้ ร้านอยู่ลำลูกกาคลองหนึ่ง เราไปดู Mazda สอง นะครับ สองพันยี่สิบ กันต่อ เผื่อใครที่กำลังมองหารถเก๋งนะครับ ที่ รูปลักษณ์ดีไซน์ตอบโจทย์นะ สวยสปอร์ต ฟังก์ชัน ออปชั่น จัดเต็มแบบล้นๆนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับ อเนกประสงค์พับเบาะขนของได้นะครับ ต้อง Mazda สอง เลยนะครับ ตอบโจทย์แน่นอน confirm นะ ไปชมกันต่อเลยนะครับ